ก็ดูกำลังอินทรีย์ของพวกเรา ถ้า จิตมันคิดไปเรื่องอกุศลเยอะ ก็แสดงว่ากำลังอินทรีย์ของเรานั้นยังอ่อน แสดงว่าอกุศลมูลมีกำลังมากจึงทำให้อกุศลธรรมเนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่อง นิวรณ์ห้าเป็นอกุศลธรรม เป็นอกุศลที่แท้จริง นิวรณ์ห้ามีกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา กามฉันทะความคิดที่ตรึกในทาง กาม คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พยาบาท ความอาฆาตมาตร้ายความ โกรธเคืองความผูกโกรธ ถีนมิทธะจิตที่ เสื่องซึมมึนชานะ ความง่วงความหดหู่ อุทธัจจะความฟุ้งซ่านวิจิกิจฉาความสงสัยลังเล อกุศลเกิด ห้าอย่างนี้พระองค์เรียกว่านิวรณ์นิวรณ์ห้า เป็นอกุศลที่แท้จริง อกุศลาสี ถ้าเรามีมากแสดงว่าอกุศลมูลเรามีกำลังมาก อกุศลมูลเป็นเหตุให้อกุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่อง แล้วเราไม่มีกำลังที่จะ ห้ามมันได้ เราควรที่จะ ปรารภความเพียรให้มาก ควรจะหาวิธี ในการที่จะ แก้นิวรณ์ห้า ไม่ปล่อยให้นิวรณ์ห้าครอบงำแล้วก็ไม่เพียรไม่พยายามอะไรเลย เพราะวิธีที่จะ แก้อกุศลพระศาสดาก็ตรัสไว้เป็นอันมาก อย่างน้อยให้เรามี ความเพียรความพยายามที่จะ ฝืน นะอกุศล ไม่ให้มันเกิดขึ้น นะ อุปกรณ์ต่างๆมีก็ใช้ไปนะ แต่ถ้าเราไม่ต้องอิงอาศัยอุปกรณ์ใด นะใช้กำลังภายในใจของเรา นะ ก็ชื่อว่าเรามี ปัญญามีกำลังสติมีกำลังความเพียร นะ ที่มากขึ้น การเจริญอานาปานสตินั้น สิ่งที่ เราควรต้องทำควบคู่กันไป เป็นสิ่งที่เราต้องเห็นก็คือ ความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป อะไรมีขึ้นอะไรหายไป เราเคยรู้อารมณ์ใดอารมณ์นั้นหายไป นี่คือความดับ และอารมณ์ใด รับรู้ขึ้นมาทดแทน เช่นเราไปรู้ความคิดอันเป็นอดีต ปรุงแต่งขึ้นมา สิ่งนั้นไม่ใช่ลมหายใจ อารมณ์นั้นมีการเกิดขึ้น นั่นคือเราเห็นสมุทัยคือเกิด เพราะที่ตั้งวิญญาณมีสี่ และตัววิญญาณเองเนี่ยเกิดดับนะเราต้องพยายามทำความแยบคายไปถึงแต่ละตัวแต่ละตัว ตัววิญญาณเองเกิดดับ แต่ละธาตุนี้ก็เกิดดับเกิดดับทุกธาตุ แต่วิญญาณเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ไปตั้งอาศัย นะ ในรูปเวทนาสัญญาสังขาร นะที่พระองค์เปรียบเหมือน เมล็ดพืชไปตั้งอยู่บนผืนนา หรือแสงที่พุ่งเข้าหาฉาก ตัววิญญาณเองนั้นมีการเกิดดับ แต่นั้นเมื่อมันไปตั้งอาศัยในธาตุใดแล้วที่สุดมันก็ต้องดับ มันไม่สามารถอยู่ได้ตลอด มันไม่ได้เป็นนิจจังไม่ได้ถาวร ไม่ใช่เป็นธาตุที่ไม่ตาย นะวิญญาณไม่ตายไม่มีจิตที่ไม่ตายไม่มี การบัญญัติคำว่าจิต พระองค์ตรัส ตรงๆว่าจิตนี้เป็นสังคตะ จิตตังภาเวยังสังคตะเมตังดังนั้นเมื่อจิตเป็นสังคตะ จิตจะมีเกิดปรากฏและมีเสื่อมปรากฏ สิ่งใดมีเกิดสิ่งนั้นต้องมีความเสื่อมและดับไปแน่นอน ดังนั้นเมื่อจิตตั้งอยู่กับลมหายใจก็เป็นธรรมดาที่ มันจะจางคลายและดับไปในที่สุด เมื่อมันดับไปเนี่ยอกุศลหรือกุศลละมูลเนี่ยของเราจะมีกำลังมากกว่า ที่จะผลักดันให้ กุศลหรืออกุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่อง ดังนั้นถ้าอกุศลมีกำลังมากมันก็จะทำให้อกุศลธรรมเกิดต่อ วิญญาณที่จะปรากฏขึ้นเพราะการที่ สัตว์ผู้ยึดติดเนี่ยเข้าไปจับ ยึดมโน มโนมีอาการโน้มไปเหมือนแสงที่เขาพุ่งเข้าหาฉาก เกิดการกระทบ มีรอยแดดหรือรัศมีขึ้น ซึ่งเปรียบเหมือนวิญญาณ รู้แจ้งในธาตุนั้นๆ การเกิดใหม่มีขึ้นละ วิญญาณทิฏฐิทิตังไปตั้ง ภพเกิดการรับรู้ใหม่เกิด การรับรู้ใหม่มีขึ้น การรับรู้นั้นเจริญงอกงามไพบูลย์เรียกว่าเป็นชาติ หรืออุบัติขึ้น ดังนั้นนี่คือ การที่เราเฝ้าดู จิตของเรา ดังนั้นเราจะเห็นว่าจิตของเรามีการเกิดการดับอยู่ตลอดเวลา มีการเคลื่อนไหว ไปมา พระองค์ตรัส เพื่อให้ความรู้เราอีกว่าขณะที่มีการมาการไป พระองค์ตรัสว่าจะมีตายและมีเกิด ดังนั้น จิตดวงหนึ่งจะดับดวงใหม่จะเกิด จิตที่เคยรู้ลมจะดับ จิตที่ไปรู้อารมณ์ใหม่จะเกิด ถ้าเราสังเกตเห็นจิตเราจะเห็นจิตเกิดดับอยู่ตลอดเวลา การเห็นจิตเกิดดับเป็นการเข้าไปเห็นโทษ อาทีนวะแปลว่าโทษการเข้าไปเห็นโทษของมัน ถ้าเราเห็นโทษเนี่ย ถ้าเราเคยยึดสิ่งใดแล้วเราเห็นโทษสิ่งนั้นเนี่ยเราก็จะปล่อยวาง เหมือนกันหลักการเดียวกันผู้ยึดติดเนี่ยคือสัตตานังเนี่ย เคยยึดจิตมโนวิญญาณเคยยึดขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพราะมัน ไม่เห็นโทษ พระองค์จึงมาชี้โทษของขันธ์ห้า พระองค์บอกเวลาเห็นแต่รสอร่อยเนี่ยมันจะยึดติดเวลาเห็นโทษมันจะปล่อยวาง นะแต่โทษของสิ่งเหล่านี้ คือการที่มัน มีชรา มีวโยคือเสื่อมมีชราคือเสื่อมมีอนิจจังคือเสื่อม มีนิโรธคือดับหรือมีทุกขังคือแตกสลาย นะดับไป นะ การที่เราไปยึดถือมันเนี่ยเราไม่อาจยึดถือได้ตลอดไป ว่าสิ่งนี้เป็นตัวตนของเรา ดังนั้นการที่เราเข้าไปยึดในสิ่งที่มันแตกสลายเนี่ย ความทุกข์จะเกิดขึ้นกับผู้ยึดนั้น เพราะเมื่อ สิ่งที่ ผู้ยึดติดคือสัตตานังเนี่ยเข้าไปยึดเนี่ย มันมีการแปรเปลี่ยนมีการแตกสลายนะ เขาย่อมเกิดความความทุกข์ความเศร้า เพราะเวลาเขาพอใจเนี่ยเขาไม่ได้พอใจ ในความเสื่อมไม่ได้พอใจในความแตกสลาย นะ เขาพอใจ รสอร่อย นะ พอใจอารมณ์ที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ นะ รูปที่น่ารักเสียงที่น่าฟัง นะ กลิ่นที่น่าสูดดม นะรสที่ น่าชอบใจน่าปรารถนา สัมผัสที่น่าปรารถนานี่ นะหรือทำอารมณ์อารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าพอใจ นะ แต่สิ่งเหล่านี้มีความแปรปรวนไม่เที่ยง ความแปรปรวนความไม่เที่ยงความจางคลายความดับเนี่ยคือสิ่งที่เขาไม่ได้สังเกตสิ่งที่เขาไม่ได้เห็น ดังนั้นการเข้ามาเห็นโทษเนี่ย มันทำให้เรา ก้าวขึ้นสู่ความเป็นอริยะคือความประเสริฐประเสริฐคือรู้สัจจะความจริงของธรรมชาติเหล่านี้ ดังนั้นเราจะเริ่มเห็นความจริงของธรรมชาติเหล่านี้ว่า มันมีการแปรเปลี่ยน ตัวตนที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย นะจิตที่เกิดมาแล้ว ปรากฏขึ้นแล้วเนี่ย มีการแปรเปลี่ยนจางคลายและดับ พระศาสดาไม่ไม่บัญญัติมาซ้อนกันว่า นะ ว่าถ้าจิต เป็น สังคตะจิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง ก็จะไม่มีบอกว่าจิตเป็นอสังคตะ นะดังนั้นไม่มีในพุทธวจนะว่าจิตนี้เป็นอสังคตะไม่มี นะ มีแต่จิตตังภาเวยังสังคตะเมตังจิตนี้เป็นสังคตะ ธรรมชาติที่เกิดก็คือธรรมชาติที่เกิด ผู้ยึดติดเข้ามาหลงธรรมชาติที่เกิดเข้ามาหลงยึดจิตมโนวิญญาณ เข้ามาหลงยึดรูปเวทนาสัญญาสังขาร ทำให้มันต้อง แก่เจ็บตายไปกับธรรมชาติเหล่านี้ ในพระสูตรที่พระองค์บอกว่าเมื่อเธอยึดรูปเนี่ย เมื่อรูปตายเธอจะตายไปตามรูป เมื่อเวทนาดับเธอจะดับไปตามเวทนา เมื่อสัญญาดับเธอจะดับไปตามสัญญาเมื่อสังขารดับเธอจะดับไปตามสังขาร และเมื่อวิญญาณดับเธอจะดับไปตามวิญญาณ ก็เลยมีผู้ตายผู้ให้ตาย ดังนั้นผู้ที่ เข้ามายึดสิ่งเหล่านี้ หรือผู้ที่มารู้สิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ตาย พระองค์จึงบัญญัติธรรมชาติสองฝั่งว่าฝั่งที่แก่เจ็บตายกับฝั่งที่ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย หรือฝั่งที่เกิดกับฝั่งที่ไม่เกิด พระองค์จึงเรียกว่า สังคตธรรมกับอสังคตธรรม เป็นธรรมะเหมือนกันแต่ธรรมะ อย่างหนึ่งเป็นฝ่ายเกิด อีกอันหนึ่งเป็นฝ่ายไม่เกิด เมื่อมีเกิดจะมีเสื่อมเมื่อไม่เกิดก็ไม่มีเสื่อม พระองค์ตรัสกับปราทะว่า ฉันทะความพอใจราคะความกำหนัดหรือพอใจอย่างยิ่ง นันทิคือความเพลินตัณหาคือความอยากอันใด ที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การติดแล้วการคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าผู้ยึดติด ธรรมชาติอันหนึ่ง กำลังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาใน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การเข้าไปติดไปคล้องนะ เข้าไปยึดในห้าธรรมชาติเนี้ย พระองค์เรียกมันเรียกธรรมชาติอันนี้ว่าผู้ยึดติด ดังนั้นธรรมชาติ ที่เป็นขันธ์ห้าคือสังคตธรรม เกิดเสื่อมดับ แต่ธรรมชาติที่ตรงข้ามกับสังคตธรรมคือ อสังคตธรรม ไม่เกิด ไม่เสื่อม ไม่มีความดับ ซึ่งคำเรียกแทนอีกอย่างว่าอมตะคือไม่ตาย เป็นธรรมชาติที่ไม่ตาย แต่เพราะไม่มีวิชา หรือเรียกว่าเพราะมีอวิชชาคือคือเพราะไม่รู้ ว่า ห้าธรรมชาตินี้ไม่ใช่ตัวมันของมัน ดังนั้นความไม่รู้อันใด ในสัจจะความจริงว่าสิ่งนี้มีการเกิดการดับ เป็นตัวตนชั่วคราวเนี่ย ไม่ใช่ตัวเราของเราเนี่ย ความไม่รู้อันนี้ถูกเรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้ อวิชชา ไม่รู้หรือหลง เมื่อไม่รู้ก็เลยหลงเข้ามาเพลิดเพลิน นะเข้ามาจับยึด เข้ามาสำคัญผิด การจับยึด ธรรมชาติเหล่านี้ จับยึดแบบไหนจับยึดแบบว่าเห็นว่า เป็นตัวเราของเรา นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา นะเห็นทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นั่นของเราพวกเรียกว่าเอตังมะมะ นะ นั่นของเรา เอโสมัสมิ นั่นเป็นเรา เอโสเมอัตตานั่นเป็นตัวตนของเรา เรากำลังเห็นว่ารูปเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา เรากำลังเห็นว่าเวทนา เป็นของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา เรากำลังเห็นสัญญาสังขารและเรากำลังเห็นวิญญาณ ว่าเป็นของเรา เป็นเราเป็นตัวตนของเรา ทั้งที่เราเนี่ยไม่ใช่มัน นะเราไม่ใช่มัน เพราะไม่รู้ว่ามันมีโทษ เพราะไม่รู้ว่ามันแตกสลายเพราะไม่รู้ว่ามันเป็นอนัตตา พอเข้ามาพอใจเพลิน ไปเรื่อยก็สำคัญผิด ผู้ยึดติดก็เลย จมอยู่กับธรรมชาตินี้ พอธรรมชาตินี้ดับธรรมชาติใหม่เกิด วนอยู่ในสังขตานี้ก็ยึดต่ออีก จิตดวงใหม่ดับดวงใหม่เกิดยึดต่ออีก จิตไปตั้งอาศัยในท่านั้นๆก็ยึดท่านั้นๆต่อไปอีก ลงลึกลงจนมาถึง ในส่วนของรูปดินน้ำไฟลม อันนี้เวลาจะถอนความพอใจถอนยาก เราจะถอนความพอใจใน รูปที่น่ารักเสียงที่น่าฟัง นะ กลิ่นที่น่าสูดดมรสที่น่าพอใจสัมผัสที่น่าปรารถนา ก็เลยถอนออกได้ยากเลยต้องมีการเข้ามาเห็นโทษ เช่นการพิจารณาให้เห็นอาหารเป็นปฏิกูล พิจารณาความไม่งามของกาย นะโทษต่างๆของรูป นะ ผมหงอกขาวหนังเหี่ยวย่นนะฟันหลุดร่วง ให้เห็นถึงชราเห็นถึงมรณะ เพราะอะไรเพราะต้องการเห็นโทษของมัน ดังนั้นสภาพธรรมมันนี้ที่เรียกว่าผู้ยึดติด นะหรือพระองค์ เรียกว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดเนี่ย นะผู้ยึดติด ถ้าไม่เคยสดับ ไม่เอามาใคร่ครวญไม่นำมา พินิจพิจารณา ไม่ใช้ความเพียรปฏิบัติให้มาก นะ ก็จะเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านี้ เห็นแต่รสอร่อยไม่เห็นโทษ ขันธ์ห้ามีทั้งรสอร่อยและมีทั้งโทษ นะพระองค์จึงให้เราเนี่ย เห็นโทษให้มาก เราจะได้ถอนความยึดมั่น ออกมาได้ นะ การจะเห็นโทษก็ต้องสร้างจิต สิ่งที่เรายึด เนี่ยจิตมโนวิญญาณให้มันมีอารมณ์อันเดียว และคอยเฝ้าดูมันให้เห็นการเกิดดับของมัน เห็นการเกิดดับของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ละตัวให้ชัด ซึ่งทุกตัวมีอยู่ในใจของเราทั้งหมด นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ให้เราทราบ ไว้ว่า สังคตธรรมคือธรรมฝ่ายเกิด นะเป็นธรรมะฝ่ายเกิดกับอสังคตธรรมเป็นธรรมะฝ่ายดับ ชื่อธรรมะเหมือนกันแต่คุณสมบัติตรงข้ามกันเลย และธรรมะฝ่ายเกิดจะมาเป็นธรรมะฝ่ายไม่เกิดไม่มี นะจะมีบัญญัติเรียก ชื่อธรรมะทั้งสองฝั่งอย่างชัดเจน เรียกรวมเป็นยังไงเรียกแยกเป็นยังไงคุณสมบัติแยกยังไง นะ ดังนั้นพระองค์ยืนยันถึงความมีอยู่ของสองธรรมชาติ นะธรรมชาติฝั่งเกิดคือชาตัสสะได้เกิด ภูตัสสะได้เป็นกตัสสะได้ถูกกระทำ สังคตัสสะได้ถูกไล่ปรุง อัตถิ นะมีอยู่นะ นะ และตัด เหมือนกันคืออัตถิมีอยู่นะอชาตัง ไม่เกิดอภูตังไม่เป็นอากาตังไม่ถูกอะไรทำอสังคตังไม่ถูกอะไรปรุงอันนี้ก็มีอยู่ ดังนั้นเวลาคนส่วนใหญ่ปุถุชน ปุถุชนส่วนใหญ่เนี่ย นะ หรือผู้ที่ยังไม่เคยสดับ เวลาบอกว่ามีเนี่ยมักจะ ไปเข้าใจว่าสิ่งที่มีเนี่ยจะต้องมีการเกิดปรากฏเท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่มีเนี่ย เกิดปรากฏก็มี เกิดไม่ปรากฏก็มี มีทั้งคู่ ดังนั้นการยืนยันของพระองค์ถึงความมีอยู่ จึงยืนยันในความ คุณสมบัติว่าเกิดปรากฏมีเกิดไม่ปรากฏมี เมื่อเกิดปรากฏจะมีตัว ส่วนเกิดไม่ปรากฏเนี่ยตัวไม่มี ดังนั้นอัตตาหรือตัวตนเนี่ยจะมีเฉพาะฝั่งนี้ฝั่งนี้ อัตตาหรือตัวตนเนี่ยจะไม่มี นะอสังขตธรรมเนี่ยตัวไม่มีเพราะว่าเกิดไม่ปรากฏ สังขตธรรมเนี่ยตัวมีเพราะว่าเกิดปรากฏ ดังนั้นเวลาเปรียบเทียบ สองระบบนี้จะเปรียบเทียบด้วย คำว่าเกิดกับไม่เกิดคือระบบของการเกิด ว่า ฝั่งนี้เกิดปรากฏฝั่งนี้ เกิดไม่ปรากฏ จะไม่เทียบในระดับตัวตนเพราะว่า ตัวตนฝั่งนี้ไม่มีแต่ตัวตนฝั่งนี้มี นะ แต่พูดเปรียบเทียบในสิ่งที่มีทั้งคู่ นะและสิ่งที่มีทั้งคู่เนี่ย นะอันหนึ่งเกิดอันหนึ่งไม่เกิด อันหนึ่งเสื่อมอันหนึ่งไม่เสื่อม นะ อันนี้ก็ให้สังเกตดูที่พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ในพระสูตรต่างๆนะ และพระองค์ก็ยืนยันว่า ถ้า อชาตังไม่มีเนี่ยนะ นะ การบัญญัติซึ่งการสลัดออกในสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงเนี่ย จะมีขึ้นมาไม่ได้แต่เพราะว่า อาชาตังเนี่ยมีอยู่ เพราะว่าธรรมชาติที่ไม่เกิดเนี่ยมี จึงมีการบัญญัติ นะหรือพระองค์จึงบัญญัติซึ่ง การสลัดออก ซึ่งสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงคือตัวขันธ์ห้าทั้งหมดนี้ นะ ก็เลยมีการบัญญัติตรงนี้ ดังนั้น เราจะเห็นว่าพระองค์เนี่ยสอนให้เรา ทิ้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทิ้งแล้วไปไหน พระองค์จึงยืนยันถึงความมีของฝั่งนี้ว่าฝั่งเนี้ยมี นะทิ้งแล้วเนี่ย เหลือตรงนี้ ถ้าตรงนี้ไม่มีจะบัญญัติให้ทิ้งตรงนี้ทำไม ในพระสูตรนี้ นะ ดังนั้นก็ให้เราชัดว่านิพพานเมื่อดับเย็นแล้วเนี่ยไม่ได้ขาดสูญ กุมารกุมารีเมื่อดับเย็นฉันทะราคะนันทิตัณหาแล้ว ในเรือนน้อยๆ นะไม่ใช่กุมารกุมารีขาดสูญกุมารกุมารีเป็นผู้ ที่มีวิชาเกิดขึ้นแล้วอวิชชาจางคลายหมดไป นะ ดังนั้นอวิชชาจางคลายหมดไป ในกุมารกุมารี นะ อวิชชาจางคลายหมดไปในอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ในพระอรหันต์ทั้งหลาย วิชาเกิดขึ้นแก่ท่านความรู้เกิดขึ้นแก่ท่าน อย่างนี้ นั้นท่านก็เข้าถึงความไม่ตายความเป็นอมตะนั่นเอง